เอามากับ Apple Daily ประจำวันพุธที่ 20 มกราคม 2559 นะครับ ก็ทิศทางตลาดหุ้นการลงทุนในตลาดหุ้นก็ยังถือว่าค่อนข้างผันผวนนะครับ วันนี้ของเราก็บวกขึ้นมาดี เอเชียตอบสนองในเรื่องของตัวเลข GDP จีน ถ้าทั้งปี 58 เนี่ยมันออกมา 6.9 ทางการเขาตั้งไว้ประมาณ 7 จริงๆ ก็คือแรกๆ คนก็กลัวมันจะ soft มันจะเป็น hard landing ตัวเลขที่มันออกมาก็ถือว่ามัน miss จาก target ไปนิดหน่อย ตลาดทางนี้ก็ฟื้นตัวตอบรับดี ราคาน้ำมันในช่วง เอเชีย trade เนี่ยบวกนะครับก็แต่ในช่วงเย็นๆเนี่ยมันจะทาง IMF ก็มีการออกมาปรับประมาณการในส่วนของ GDP โลกลงนะครับ จากเดิมเขาคาดว่าทั้งปีเนี่ยอันเดิมเนี่ยเขาคาดว่า GDP โลกปีนี้จะโต 3.6 ปรับลงมาตรงนี้เหลือ 3.4 ก็หายไปลดลงไป 0.2 หลักๆเขาก็ยังมองความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจีนนะครับรัสเซีย บราซิลเนี่ยเขายังมองว่ามันยังมีโอกาสชะลอตัวโดยของจีนเองเนี่ยปีนี้เขาประมาณว่าเศรษฐกิจจีนจะยังอยู่ที่ระดับ 6.3 ซึ่งมันก็จะเป็นทิศทางที่ชะลอตัวลงจากตัวเลขปลายปี ปีที่ผ่านมา แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเขาก็ยังมองว่าภาวะเศรษฐกิจจีนก็ยังอยู่ในช่วงปรับตัว ก็ยังประมาณเศรษฐกิจจีนจะลงไปอยู่ที่ประมาณ 6% นะครับก็ภาวะเศรษฐกิจจีนก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากเดิมที่พึ่งการผลิตนะครับ เปลี่ยนมา ใช้การบริโภคภาคบริการในประเทศนะครับซึ่งตัวเลขไตรมาส 4 มันก็ส่งผลให้เห็นแล้วว่า GDP ภาคบริการของจีนเนี่ย คิดเป็นสัดส่วนเนี่ยเริ่มเกินครึ่งมาแล้วก็อยู่ในระหว่างเปลี่ยนผ่านนะครับแล้วก็ทิศทางในเรื่องของทั้งค่าเงินจีนที่ค่าเงินหยวนที่จะเข้าไปโฟดในตลาดมากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งภาวะเศรษฐกิจทิศทางค่าเงินเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ทำให้ เม็ดเงินการลงทุนทั่วโลกเนี่ยมันผันผวนตลอดจะเห็นได้ว่าการปรับค่าเงินของจีนเนี่ยผมเห็นมา2ครั้งละประมาณช่วงเดือนสิงหาแล้วปรับไปครั้งหนึ่งตลาดหุ้นทั่วโลกสั่นไหวเลยแล้วก็อีกช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ปรับปุ๊บความผันผวนเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จีนถ้าภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยการปรับค่าเงินเนี่ยอาจจะมีอีกครั้งหนึ่งแต่มองว่าน่าจะเป็นช่วงกลางปีมากกว่าซึ่งถ้าปรับอย่างนั้นเวลาปรับทีนึงเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะความผันผวนในตลาดมันจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับส่วนในระยะสั้นเนี่ยประเด็นที่ยังดูมองไม่ออกคือทิศทางของราคาน้ำมันนะครับ IEA เมื่อวานนี้ก็ประเมินว่าเขาประเมินว่าในแง่ของ supply ปีนี้บวกลบคูณหารเนี่ยรวมทั้งกลุ่ม non OPEC ที่หายไปแล้วก็ที่เพิ่มมาของอิหร่านเนี่ยเขามองว่าภาวะอุปทานส่วนเกินปริมาณน้ำมันเนี่ยที่มันยังล้นตลาดเนี่ยก็ยังสูงถึงระดับ 1.5 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับแล้วก็ความต้องการใช้เนี่ยเขาก็มองว่ามันอาจจะยัง วิ่งขึ้นมาไม่ทัน supply ตรงนี้มันก็ยังกดดันราคาน้ำมันวันนี้ให้เปิดตลาดทาง WTI ก็ปรับตัวลดลงไปประมาณ 3% กว่านะครับก็ยังเป็นความผันผวน เรื่องราคาน้ำมันอยู่นะครับส่วนตลาดหุ้นบ้านเราภาพรวมๆเป็นไงบ้างครับ
ตลาดหุ้นบ้านเราก็ยังคงผันผวนอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ก็ปรับปิดขึ้นมา 20.96 จุดที่ระดับ 1,266.01 จุด มูลค่าการซื้อขายที่ 4.5 หมื่นล้านบาทนะคะ เซ็ตก็เคลื่อนตัว sideway up นะ เครื่องมือ MACD RSI ก็พร้อมกันทะยานขึ้น คาดว่าวันนี้ก็น่าจะมีแรงส่งให้ดัชนีมุ่งทดสอบแนวต้านบริเวณ EMA 25 วันนะคะ ที่ 1,275 จุดต่อนะคะ แต่ว่าจาก upside ที่เริ่มจำกัดเนี่ยเราก็แนะนำให้ขายทำกำไรไปบ้างบริเวณแนวต้าน 1,275 ถึง 1,280 จุด แล้วก็ลงมาซื้อกลับรอมาซื้อกลับที่บริเวณแนวรับ 1,250 ถึง 1,255 จุดดีกว่านะคะ เพื่อเก็งกำไรสั้นๆในจังหวะ rebound Sector Update นะคะ หุ้นในกลุ่ม Big Cap นะคะ เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นแรงเลย โดยนำโดยกลุ่มพลังงานธนาคารแล้วก็สื่อสารนะ โดยกลุ่มพลังงานเนี่ยก็ทรงตัวได้ใกล้เคียงได้รับผลดีจากราคาน้ำมันนะคะ โดย ตลาดโลกเช้านี้นะคะ ราคาน้ำมันอยู่ที่ 29 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนธนาคารเนี่ยก็เริ่มทยอยงบออกมานะคะ ก็สามารถทรงตัวกันได้นะคะ ใกล้เคียงกับนักวิเคราะห์คาดไว้นะคะ ส่วนกลุ่มสื่อสารนะคะ ก็ราคาลงมามากจนอัตราปันผลสูงก็มีกองทุนเข้ามาเก็บอยู่เหมือนกัน สำหรับวันนี้แนะนำหุ้นกลุ่มวางระบบอินเทอร์เน็ต เช่น iNet iLink MFEC แล้วก็สามารถ Centel นะคะ รองรับมาตรการวางระบบอินเทอร์เน็ตทุกหมู่บ้านเชื่อมต่อประเทศเพื่อนบ้านของรัฐบาลนะคะ แล้วก็มีมิ้นเซนเทลนะคะ จากประเด็นครม.เตรียมพิจารณาขยายเวลาลดหย่อนภาษีจากค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวไปอีก 2 ปีค่ะ
ครับก็ต่อกันที่ตัว Fast Trade นะครับ ก็สำหรับหุ้นที่น่าสนใจวันนี้ก็มาดูที่ตัว CPF ก่อนนะครับ CPF เนี่ยภาพทางเทคนิคนะครับแท่งเทียนนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ทำจังหวะที่ยกตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ ก็มีแรงหนุนจากทางด้านตัว volume แล้วก็ตัว MACD เนี่ยที่ยังส่งสัญญาณบวกดีอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ประเมินนะครับเรามองเป้าหมายนะครับ แนวต้านแรกใน แนวต้านแรกนะครับอยู่ที่ 19.40 บาทนะครับ ถ้าเกิดผ่านได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 21 บาทนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 18.50 บาทนะครับ แล้วก็มีจุด stop loss ที่ 18 บาทนะครับ ถัดมาคือตัว MCS นะครับMCS เนี่ยตัวราคานะครับก็ดีดตัวทะลุเส้นค่าเฉลี่ย SMA 75 วันขึ้นมานะครับ พร้อมกับปริมาณการซื้อขายเนี่ยที่สะสมเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ก็คาดว่าราคายังมีโอกาสปรับขึ้นต่อนะครับ เราก็มองตัวนี้เนี่ยอยู่มีแนวต้านอยู่ที่ 11.50 ถึง 11.80 นะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 10.80 ครับ แล้วก็มีจุด cut loss ที่ 10.50 บาทครับ สุดท้ายคือตัว NDR นะครับ NDR ก็ เริ่มขยับขึ้นจากแนวที่เขาสร้างฐานเอาไว้นะครับ ก็พร้อมเตรียมพร้อมที่จะ break out ในกรอบของตัวสามเหลี่ยมย่อยๆนะครับ เราก็มองตรงนี้ว่าเป็นสัญญาณ bullish นะครับ ส่วน volume เนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาตามลำดับด้วยนะครับ ก็คาดว่าอาจจะขึ้นทดสอบแนวต้านแรกที่แถวบริเวณ 4.28 บาทนะครับผ่านได้มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 4.48 บาทนะครับ แล้วก็มีแนวรับอยู่ที่ 3.86 บาท แล้วก็มีจุด stop loss ที่ 3.70 บาทครับ
วันนี้นะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนใน Set 50 Index Future นะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นเนี่ยเราก็ให้มองที่ S50H16 นะครับหากวันนี้เนี่ยดัชนีเนี่ยสามารถทรงตัวเหนือแนวรับระยะสั้นบริเวณ 773 จุดได้นะครับเราแนะนำเก็งกำไรในฝั่งสถานะ long นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดัชนีเนี่ยปรับตัวหลุดแนวรับดังกล่าวลงมานะครับก็แนะนำเก็งกำไรในฝั่ง short นะครับส่วนกลยุทธ์การลงทุนระยะกลางนะครับสำหรับนักลงทุนระยะกลางผู้มีสถานะ short ใน S50H16 อยู่นะครับฝ่ายวิจัยนะครับแนะนำทยอยปิดสถานะเพื่อลดความเสี่ยงนะครับหากว่าดัชนีเนี่ยสามารถ ทะลุแนวต้านทางจิตวิทยาบริเวณ 800 จุดขึ้นไปครับ
ครับงบแบงก์
งบแบงก์ก็ทยอยออกมานะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยคือทรงตัวอยู่ได้ แล้วก็ใกล้เคียงกับที่นักวิเคราะห์คาดไว้นะคะ แล้วก็สำหรับปี 2016 เนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็จะมองไม่ค่อยได้คาดหวังสูงนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของเรื่องความ panic ของแบงก์เนี่ยคิดว่าตรงนี้จะไม่มีไม่มากแล้ว มันก็คงจะซึมๆ หรือไม่ก็อาจจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะคะ มาดูก่อนดีกว่าวันนี้มี 2 งบนะคะ ก็คือ SCB กับ TCAP ออกมานะคะ โดย SCB เนี่ยกำไรทั้งปีเขาติดลบไป 11% ก็จริงนะคะ แต่ในไตรมาส 4 เราก็เริ่มเห็นกำไรที่มันมีการฟื้นตัวในหลายไตรมาสนะคะ โดยกำไรไตรมาส 4 นี่ก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ ที่ระดับ 1.18 หมื่นล้านบาท เพิ่มขึ้นมา 31% Q on Q ลดลงไป 4% year on year ไอ้กำไรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหลักๆมาจาก provision ที่มันลดลงมาระดับที่ 5,000 ล้านบาท จากไตรมาสก่อนเนี่ยเขากัน provision ถึง 11,000 ล้านบาทสำหรับกรณี SSI UK ที่กลายเป็น NPL นะคะ แล้ว NPL ในไตรมาส 3 มันขึ้นไปที่ 3.02 แต่ว่าไตรมาสนี้มันลดลงมาที่ 2.96 ก็คาดว่าแนวโน้ม NPL จะค่อยๆทยอยลดลงนะคะ จากสินเชื่อที่โตขึ้นแล้วก็คอยคุม NPL ไม่ให้เพิ่มขึ้น ส่วน Credit Cost ไตรมาสนี้นะคะก็ลดลงจากไตรมาสก่อนที่ 349 basis point เป็น 108 basis point นะคะทำให้ Credit Cost ทั้งปี 2558 ก็อยู่ที่ 160 basis point นะคะ Coverage ratio ก็ปรับตัวดีขึ้น Coverage ก็คือพวกเปอร์เซ็นต์ของการสำรองต่อ NPL เนี่ยจาก 101% ก็กลายเป็น 110% สินเชื่อในไตรมาส 4 ก็กลับมาขยายตัวได้ 1% Q on Q นะคะ หลังจากอืดๆอยู่ตอนครึ่งปีช่วงต้นปีแรกนะคะ โดยทำให้ทั้งปีเนี่ยสินเชื่อก็กลับมาเติบโต 3.3% มันก็เติบโตไม่ได้มากนัก แต่ก็ยังดีกว่าเป้าที่ 3% นะคะ NIM ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 3.06% จาก 3.06% มาที่ 3.27% นะคะ ก็เนื่องจาก SCB ยังมีการบริหารต้นทุนเงินฝากได้ดีอยู่ ส่วนรายได้ค่าธรรมเนียมสุทธิปรับตัวดีขึ้น 1% Q on Q แต่ก็อ่อนตัวลง 4% year on year อาจจะดูแย่ลงเมื่อเทียบกับปีก่อน แต่ก็ดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 นะคะ เราจึงแนะนำซื้อนะคะสำหรับเป้าหมายของปี 2559 เนี่ยเราปรับลงมาที่ 142 บาทจาก 154 บาทนะคะ ก็เพื่อสะท้อนปัจจัยลบดังกล่าวนะคะ ที่เกี่ยวกับพวก NPL ที่เพิ่มขึ้นอะไรที่ผ่านมา แต่ว่า เรามองเห็นว่า upside ของหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะมีมากแล้วตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ 118 บาท แล้วถ้าเกิดเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ 140 บาทเนี่ย upside ก็มีถึง20มากถึง 20%ก็ปรับคำแนะนำนะคะจากซื้อเมื่ออ่อนตัวเป็นซื้อค่ะ Dividend yield ตอนนี้นะคะก็มีอยู่อีก 4.5 บาทที่จะรอรับนะคะ ถ้าเกิดคิดเป็น yield แล้วตรงนี้ก็อยู่ที่ 3.8%ค่ะ บริษัททุนธนชาตนะคะบมจ.ทุนธนชาตก็มีกำไรไตรมาส 4 ทรงตัวจากสินเชื่อและค่าธรรมเนียมที่อ่อนตัวลงแต่คุณภาพสินทรัพย์ก็ดีขึ้นนะคะ กำไรสุทธิไตรมาส 4 ก็ทรงตัวที่ 1.4 พันล้านบาท เพิ่มขึ้น 0.4% Q on Q ติดลบ 0.1% year on year ก็ไม่ค่อยโตแล้วก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ก็ทรงๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ หลักๆเนี่ยมันมาจาก รายได้สุทธิของเขายังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แม้จะสินเชื่อเขายังหดตัวอยู่นะคะ ก็ รายได้ดอกเบี้ยสุทธิบวก 0.6% Q on Q บวก 3.3% year on year อันนี้มันได้รับผลดีจากการที่ธปท.นะคะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในครึ่งปีแรกก็ยังส่งผล positive กับตัวต้นทุนเงินฝากของเขาอยู่ แม้ว่าสินเชื่อจะหดตัวไปลบ 0.2% Q on Q ทำให้ทั้งปีเขาสินเชื่อติดลบไป 57% year on year นะคะรายได้ค่าธรรมเนียมสุทธิอ่อนตัวลงมาที่ 1.4 พันล้านบาท ลบไป 7% Q on Q กับลบ 23% year on year ตรงนี้มองว่าค่อนข้างจะอ่อนตัวลงแรงไปหน่อยนะคะ อาจจะไม่ค่อยดีต่อ cost to income เลยส่งผลให้ cost to income เนี่ยปรับเพิ่มจาก 51% ในไตรมาส 3 มาที่ 53% ในไตรมาส 4 นะคะ ทั้งปีเนี่ย cost to income ก็ปรับเพิ่มขึ้นจาก 50% เป็น 51% คุณภาพสินทรัพย์ก็ดีขึ้นนะคะ NPL เนี่ยก็ลดลงระดับลงมานะคะ 3.54% มาอยู่ที่ 2.96% ก็ดีขึ้นช่วยเสริมให้ coverage ratio แข็งแกร่งขึ้นนะคะที่ 116% แล้วก็ประเมินราคาเหมาะสมที่ของ TCAP นะคะไว้ที่ 41 บาทนะคะ ก็แนะนำซื้อเมื่ออ่อนตัวเนื่องจากว่ามี upside เหลืออยู่มีเพียงประมาณ 8.6% นะคะสำหรับ Dividend Yield นะคะก็มีอยู่ที่ 4.5% ค่ะ
ครับก็ภาพรวมก็สัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวรองบแบงค์ที่ทยอยประกาศ ซึ่งตัวเลขเท่าที่คาดก็ไม่น่าจะ ผิดจากที่ประมาณการเท่าไหร่นะครับ ผลกระทบในแง่ของผลประกอบการกลุ่มแบงก์ต่อตลาดดูก็ไม่น่าจะมี ผลอะไรมากนักนะครับ ในส่วนของความผันผวนของตลาดก็คงต้องมองไปที่ ความผันผวนของราคาน้ำมันเป็นหลัก ซึ่งมันก็ยังคงค่อนข้างสวิงนะครับ ในส่วนของภาพการลงทุนตลาดหุ้นไทยบ้างถ้าดูภาพกันจริงๆเนี่ย ผมประเมินว่าในช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยผมมองไม่ยังอยู่ในภาวะที่เรียกว่า มันอยู่ระหว่างพักตัวไม่มีอะไรน่ากลัว เพราะว่าสัญญาณบวกสั้นๆที่เราก็เห็นมาก็คือว่าตลาดหุ้นไทยไม่ได้ทำนิวโลนะครับโดยอาจจะมีความเสี่ยงตรงที่กลุ่มน้ำมันกลุ่มเดียวที่ซึ่งยังเหมือนกับช่วงสั้นยังหาจุด ต่ำสุดไม่ได้ว่าจะหยุดลงหรือว่าจะมีการ rebound จริงจังหรือเปล่านะครับในส่วนของกลุ่มสื่อสารหรือกลุ่มธนาคารเนี่ยดูค่อนข้างจะยืนได้นะครับเพราะฉะนั้นภาพการ ปรับตัวของ index เนี่ยผมคิดว่ามันจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ 1,240 นะครับต้านจะอยู่ประมาณ 1,280 จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับเพื่อรอปัจจัยที่เข้ามาชัดเจนว่าตลาดจะเลือกไปในทิศทางไหนนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าต่ำกว่า 1,240 1,230 เนี่ยตลาดอาจจะไม่ค่อยดีนะขณะเดียวกันถ้าพ้น 1,280 เนี่ยผมคิดว่าปัจจัยบวกมันจะเริ่มเข้ามาแล้วตลาดจะเริ่มฟื้นตัวนะครับคือบวกลบจากตรงนี้ผมมองมี 50 ถึง 80 จุดนะครับคือบวกก็จะบวกขึ้นไปเลย 50 ลงก็จะลงไปเลยประมาณ 50 จุดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงสั้นเนี่ยตลาดมันยังซิกแซกผันผวนนั้นกลยุทธ์ที่วางได้ก็คือลงซื้อขึ้นขายไปก่อนนะครับในส่วนของ Apple Daily ประจำวันนี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้ครับก็ติดตามได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ